ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ไอ้เหี้ยแผลสดเลย แผลไอ้ไอ้เหี้ยมันเกิดไอ้หลำมันเกิดไอ้หลำไอ้หลำอยู่บ้านไอ้หลำมายังไอ้หลำไอ้หลำไม่มาใช่ปะ พี่เมฆมารวมดิพี่เมฆมาดิดิไอ้เรียกมาดิดิพี่เมฆเรียกมาดิดิ พี่เมฆอยู่ปะเนี่ย พี่เมฆ มันเกิดหลำไอ้หลำงอมได้ไหมเอ็งกับพี่ทะเลาะกันไหม ฮะ ไอ้เนี่ย พี่เมฆ
เนี่ย
อะไรนะ
ทะเลาะทะเลาะไม่ลงว่ะเนี่ยช่วง
เราทะเลาะกันปะ
ใคร
มันเกิดที่ลำ
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ ไม่เดี๋ยวค่อยไม่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกันได้เดี๋ยวรอเรียกเปลี่ยนโบทหน่อย เดี๋ยวผมก็จะทะเลาะกันในหลับน่าจะได้อยู่
ไม่เราแต่แต่มองกันเรียกทะเลาะกันมันดูปลอมนะ
ขอโทษ
เออดี
<laughs> โคตรปลอมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวแบบแบบคุยคุยไงคุยคุยกันแบบเรื่องเรื่อง e-sport training ไง
มันมันมันต้องหาคนที่คิดว่าแบบมันทะมันด่ากันบ่อยอ่ะ
ไม่ปลอมไอ้เรื่องมันอาจจะเก็บกดแบบแบบว่าเก็บกดจาก training ไม่พี่ไม่ได้อีโก้ชิบหายแล้วผมเห็นพี่อะไรเงี้ยอ่า
เออ พูดไม่ถูกอ่ะเนี่ย ต้องเอาเรื่องพวกอะไรในเมืองนั่นแหละเรื่องอะไรที่มันแบบ น่าจะร้อนๆกันได้
ริมเมืองนี่ไงเรื่องนี้เลยเดี๋ยวคุยกันในวอเดี๋ยวในวอเดี๋ยวทะเลาะกันในวอเลยเราบอกว่า
เฮ้ย ดูทะเบียนตรงไหนอะวิชั่น
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยทำไมรถรถรถกูไม่มีทะเบียนวะ
เดี๋ยวพี่ก็ พี่ก็ให้พี่ก็ให้พี่เมฆปูไง
พี่ไปแต่งใหม่เดี๋ยวพี่ไม่ไม่เอก
ว่าแบบ เหี้ยเรื่องนี้เกิดเพราะไอ้เหี้ยเลี้ยวเลยไอสัตว์
ไม่เป็นไรทำกระจกส้มละ
จากที่จะไปเล่นอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
เออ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 
เออเออเออแบบว่าเอาไหมพี่เมฆพี่เมฆ get ไหม
อะไรนะ ไม่ได้ฟัง
ก็คือปูปูเรื่องเลยก็คือเดี๋ยวพูดในวอลเลยตอนมันมา ก่อนก่อนเริ่มเนี่ย
พูดว่า
ก็คือว่าจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยไอ้เหี้ยกูหงุดหงิดมานานละอะไรเป็นเพราะไอ้เหี้ยเลี้ยวเลย
เป็นเพราะไอ้เลี้ยวเป็นเพราะไอ้เฮียเลี้ยวไปหัวเราะแฮ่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 ใส่เขา
ไม่ไม่แฮ่แฮ่ไปหัวเราะใส่เขาเนี่ยแล้วก็แล้วมันต้องเล่นอ่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องมีแฮ่แฮ่ก็คือแบบเอาตึงอ่ะพี่ไม่เอาตึงอ่ะ ใช่ไหมเอาตึง พอเสียงมันกุ้มกิ่มให้มันมาเคลียร์นิดนึงแล้วก็เออ
ไอ้เลี้ยวตรงไหนวะ ธนาคารตอนหกโมงอะนะ
ใช่ไง ไม่ไม่มันมันมันตีมันตะโกนมันมันตีมันตีมันตะโกนตายแบบโอ้โหแบบบูทอะแบบตาย
เออ
ใช่เหรอ
แบบโคตรดังอะเออแต่มันตายเองนะไม่ใช่เราตายผมก็ผมก็เลยแบบแล้วแล้วผมก็ไปตีอีกตัวหนึ่งตาย
อืม
ผมก็พูดตายแบบยิ้มยิ้มเฉยๆอะ
อันนี้คือตัวไหนตัวในตัวในร้านเสื้อผ้าเหรอเนี่ย
ไม่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังร้าน
ไอตัวหลังเหรอ อ๋อ
ใช่ใช่
พี่เมย์เอานะพี่เมย์เอานะเดี๋ยวมันมาเอาหน้านะ
ได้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 
เออแล้วคนพี่พี่บูพี่บูก็เอาเลยนะ พี่บู พี่โบ ใช่โบปะเนี่ยใช่โบปะไม่ใช่ปะ พี่โบอยู่นู่นนี่หว่าพี่โบ พี่โบ
ฮะ
ครับว่าครับว่าว่า
นู่นป๋านู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไอ้หล่ำเดี๋ยวถ้าตอนแบบทะเลาะกันในวอลก็คือบิวบิวกันหน่อยนะ
ได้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 ให้ให้บิวฝั่งใคร
บิวบิวก็ใส่เลี้ยวอ่ะใส่เลี้ยวอ่ะแล้วให้หล่ำ
อ๋ออ๋อเรื่องเรื่องนี้ใช่ปะเรื่องที่ไอเลี้ยวไปขำใส่เขาใช่ปะโอเคโอเค
เรื่องเรื่องแบบเดี๋ยวพี่เมฆเขาจะปูปูเรื่องให้แบบตึงๆเองแล้วเราก็แบบ
ได้ได้ได้
เออไอ้เหี้ยจากแบบไม่ได้เล่นจากจะฟาร์มดีๆอะไรเงี้ยก็ต้องมาเล่นเนี่ยไอ้เหี้ย
เออแล้วกูปัดกูเปิดบัตรฟาร์มอะไรเงี้ย
เออ
แล้วกูแบบจะอยู่กับกับหวานใจเงี้ย
โรดี้ไม่ต้องออกใช่ป่ะพี่พี่
ฮะ กูอยู่กับกูจะอยู่กับหวานใจแค่นี้ก็มาทำให้กู
โรดี้เอาเบอร์เอาเอาเอาได้รักแชทยัง
อีก
น้อง ดีๆหน่อย
เออเดี๋ยวดิไอจูใช่ไหมไอจู
โอ้ยเหี้ยบิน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 
แต่จริงๆอ่ะเรื่องเนี้ย มันจะไม่เกิดเลยนะเว้ยกูเปิดบัตรฟาร์มแล้ว พอยเลี้ยวคนเดียวเลย
กลับมาหมดยังอ่ะบอกเพื่อนบอกเพื่อน
story นี้เพราะว่าเสียงขำนะ story เนี้ย
ไม่ใช่มันพอยเลี้ยวแม่งกูแบบกูเซ็งอ่ะ
โอ้ยขับรถสีเดียวกันเลยนะ
อ้าวไอ้ย่าเหมือนกันด้วยโอ้
ย กูว่า
ไม่เราเราเราไงเราเล่นเนาะเล่นไปเลยพี่ว่าเล่นเล่นไป
เอา เนี่ยเล่นให้มันจบสุดทีเดียว
จะได้จบจบสักที
ใช่พี่มันจะได้แบบแผลมันจะได้แบบเป็นสะเก็ด
ครับหลุยซาเวีย
ครับผม
แล้วเลยไงต้องคุยสภาปะต้องคุยสภาปะ
ก็ถ้าสมมติเบอร์เบอร์พี่เบอร์อะไรนะเดี๋ยวผมถ้าสมมติพร้อมต้องสอน
ที่โทรไปไงที่โทรไปที่โทร
ขอเบอร์พี่ใหม่เจ็ด เบอร์พี่เบอร์อะไร
แปดหกสองหกเก้า
โอเคถ้าคนพี่มาครบ พี่โทรมาผมแล้วกัน
โอเคโอเคตอนนี้เขาเขายุติอยู่นะตอนเนี้ย
โอเคพี่เดี๋ยวจะได้โทรหาบอสภาไงสภาบอกถ้าพร้อม
โอเคโอเคโอเค
ให้โทรได้เลย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
คนพี่เข้ามาครบยัง
ยังเลย
โอเคถ้าเข้ามาแล้วโทรมาผมแล้วกัน
ได้ได้ได้
ไม่เป็นกูไม่เข้าใจหรอกตรงนั้นอ่ะ
แต่มึงก็ไม่ควรพูดไงมึงก็ไม่ควรพูดไงเลี้ยว
ถามถามพี่หลำเดี๋ยว
ไม่มันขึ้นจริงนะพี่เมฆ
ไม่ไม่มันมันมันไม่ควรพูดไอ้เหี้ยมันแบบพี่เปิดบัตรไงแล้วมันมันมันพาเพื่อนซวยไง
แล้วพี่เปิดทำไม
ปิด
ไม่เอาเอาความเอาความจริงผมไม่ได้อะไรมากเลยมันแบบนิดเดียวเองเว้ยที่ที่ผมพูดไปอะแบบแทบไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแต่
บัตรมันกีบให้กันไม่ได้แล้วมึงจะชดเชยยังไง
น้องหลายคนมันเปิดบัตรไปแล้วไงเลี้ยว
ไปเก็บตู้ไปเก็บตู้
แล้วมึงก็รู้ว่าแก๊งมันเป็นเป็นหนี้อยู่ไอ้เหี้ย
แม่ก็อย่างก็อย่างที่กูบอกอะไม่เป็นกูไม่รู้หรอกถามก็ถามพี่ลำอะ
แล้วมันมันเป็นยังไงอะเป็นเป็นมึงมันเป็นยังไง
พูดง่ายดิไอ้เหี้ยพูดง่ายดิ
ไม่ไม่เล่นเล่นเล่นแก๊งมันก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันปะถ้าถ้าถ้าจะหมดโทษกันก็ออกแก๊งไปเถอะ
จ้างแม่งจ้างพ่อมันเถอะมันจะเป็นไรเนี่ย
พี่ลำพี่ลำเดี๋ยวมันโดนพี่
อาอาพูดอย่างนี้ได้ไงล่ะพูดอย่างนี้ผมก็เสียใจผมก็อยู่มานานแล้ว
ข่วย เป็นเหี้ยอะไรกันวะไอ้สัตว์
แค่เท่าไหร่ครับเนี่ย story นี้
อะไรนะครับ
เต็มร้อยให้เท่าไหร่ครับเนี่ย story นี้
ให้ผมผมตัวเองดีกว่าผม เต็มร้อยผมสิบดีกว่าเพราะว่าผมไม่พร้อม ติดหนี้แสนโซนอยู่ติดหนี้แสนโซนอยู่
ใช่เหรออันนี้อันนี้อันนี้คนคนครบไหมพี่
อ่าครบครับครบครบ
โอเค
สอง
อย่างนี้ก็อุ่นใจหน่อยพี่ ผมมั่นใจครับไฟแรก
แต่อย่าแวะมานะอย่าแวะมานะเอ็กดีอย่าแวะมานะอย่าแวะมานะ
ยังพี่
อย่านะอย่านะอย่านะ
ไม่ได้พักเลย
ไม่เป็นไรพี่มันตัดใจแล้วก็นั่นแหละ
ได้ได้ได้ครับได้ครับเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไปลมไหนวะ
ไม่หมดบูธว่ะอย่างงี้ไม่หมดบูธเล่นว่ะ
ไอ้พวกมึงก็เข้าข้างมันอ่ะแต่มึงไม่ดูแบบแก๊งว่าเรา
ไม่พี่เอกเป็นไรเนี่ยไอ้เหี้ยบัตรฟาร์มมันเดียวเองไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูก็เปิดเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยกูเปิดสามวันด้วยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ซีเรียสหรอกปล่อย
ไอ้หลังมึงต้องเข้าใจเพื่อนที่เหลือได้ไงคนที่โดนอ่ะ
เออเดี๋ยวกูซื้อให้จบ
แล้วแล้วประเด็นคือหม่องมันก็เป็นนี่ไงหม่องมันจะขึ้นปืนเนี่ยแล้วแบบมาอยู่ดี
สรุปมันจริงจังหรือมันตลกวะเนี่ยกูเริ่มงงๆแล้ว
มีเรื่องอะไรกันวะเมื่อกี้มอกวอย
ไม่แล้วทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยมันมันไม่รู้อ่ะ
ไม่มันมันมันผิดกูเหรอที่มันมาเอา
เออมันก็มัน
ไม่ไม่
มันก็ผิดมาจากมึงไงมึงมึงเป็นคนเริ่ม
ไม่แล้วขับรถอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่าอ่าอ่าคือจบประเด็นเราไม่ต้องถามสาเหตุไม่ต้องอะไรรับผิดชอบร่วมกันจบจาก
ไม่ลุงอย่ามาลุงอย่ามาเป็นคนดี
ไม่กูไม่ได้ไปบัฟอะไร
พี่ไม่เอกเมาเชื่อกูป้าตอนเนี้ยเมา
เมาอะไรลุงไม่ไม่ได้เมามันมันคือเรื่องจริงเว้ย
เออก็รู้พี่แต่ถ้าพี่บอกเพื่อนอ่ะอันนี้ผมเป็นเหตุเป็นผลนะถ้าพี่บอกว่าเพื่อนผิดแล้วได้อะไรมันไม่ได้อะไรแล้วแล้วพี่ตอนเนี้ยเรากำลังจะเล่นเราต้องโฟกัสแค่เล่นแล้วให้จบ
รู้ไงอยากให้มันรับ
เพื่อนรับรู้ไปแล้วพี่พอพี่พูดไปแล้วเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่รู้นะไอ้เหี้ยทะเลาะกันเรื่องบัตรตกปลากูงง
พี่จะหา
ผมอยู่เนี่ย
ทะเลาะกันเรื่องบัตรตกปลาเนี่ย
สลับไหมสลับซอสไปฟัง
เนี่ยพวกเนี้ย
อย่าพึ่งฟังแล้วก็เอาตรงนี้
แล้วใครจะชดใช้ผมแล้วใครจะชดใช้ผม
เออเดี๋ยวผมจ่ายให้พี่เท่าไหร่ห้าสามล้านพอไหม
ผมฟาร์มผมฟาร์มวันนึงแบบวันละสี่ห้าแสนนะลุง
เดียว
เออไม่เป็นไร
ไปห้าสิบล้านแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขายสอยดาวให้เนี่ยไอ้เหี้ยซื้อมาเนี่ยเพิ่งซื้อมา
ไม่พี่พี่ต้องตั้งสติถ้าพี่เมาพี่เล่นได้ก็คือเล่นถ้าเล่นไม่ได้ก็บอก
ไม่ไม่ถ้าอย่างนั้นนะแบบทุกคนเข้าเข้าข้างมันเข้าพาผมไปออกแก๊งเลยแค่นั้นแหละให้คนอื่นมา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยมันมันเรื่องนิดเดียวเว้ย
เออพี่
มัน
คือถ้ามัน
แล้วมาปุ๊บก็ใส่กูยับเลย
เข้าได้นะ
เออ
เข้าไปด่าเข้าไปด่าทะเลาะกันอะไรก็ไม่รู้บัตรวันเดียวไอ้เหี้ยเฮ้ยใจเย็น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 
เอางี้เอางี้เอางี้ถ้ามึงอยากใส่กันอะใส่ในเค้กวันเกิดไหมกูถาม
Happy
สั่นกูเปิดแอร์เลยควยร้อนชิบหาย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ดูด้วย
วันเกิดใครวะ
ไอ้เหี้ย
เกิดใครวะพี่
มันเกิดมันเกิดลำเกิดลำเกิดลำ
ครับวันเกิดน้องรู้แล้วพี่ไม่เอกไม่เป็นแบบนี้ล้านเปอร์เซ็นต์กูเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยตอนแรกก็อะไรมึงเป็นไรกันเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่เมย์เหมือนพวกพวกเนี่ยพวกกินเหล้าขาวอ่ะ
อะไรมึงอีก
เราป๊อกอะเราป๊อกอะ
พี่ไม่เอกไม่เคยโทษ
พี่ไม่เอกไม่เคยนะแล้วไอ้เลี้ยแล้วแล้วแล้วประเด็นคือแต่แต่เดือดจริงไอ้ที่ไอ้เลี้ยวโดนอ่ะ
เดี๋ยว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 สภาเดี๋ยวแป๊บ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 
ไอ้เลี้ยวรู้ปะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงฟังบัญชีแป๊บนึง
สภาโทรมาบอกว่า
เขาพร้อมแล้วนะ มันไม่ได้เป็นที่ประเทศ มันเป็นที่เน็ต
เอาไอ้เหี้ยแล้วได้โอกาสทำไม
เอามามามาเอาเอางี้
เริ่มเลยไหม
ขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมาก story นี้ถือว่าเอาให้กูหน่อยนะทุกคน
ได้ครับ
ไปไปไปบอกเขาพร้อมแล้ว
ได้ครับได้
สู้ออกแล้ว
ไอ้ไอ้โรดี้
ไปไปหาที่เซ็ต
เรื่องรู้เรื่องปะเนี่ย
หาที่เซ็ตก่อน
หาที่เซตก่อนไป บอกเพื่อนกดวอลที่หาที่เซตหาที่เซตบอกเพื่อนกดวอล
หาที่เซ็ตเลย
เตรียมกันมาแล้วเขาเตรียมกันมา
ลุยลุยลุย
ครับ
ไอ้เหี้ยผมคิ้วขมวดเลยเมื่อกี้
พี่แล้ว
ลุยลุยลุย
เจอกันตรงนี้ไม่ไม่
พี่พี่เริ่มแล้วนะ
ลุยลุยลุย
พี่เจอไหนเจอไหน
พร้อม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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เซตก่อนพี่เซตก่อน
ได้
เดี๋ยวพี่เซตแล้วเองมาเลย
ได้
โอเคโอเค
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.